สวัสดีครับวันนี้ช่องครูไอที Channel นะครับจะมาแนะนำ วิธีการสร้าง วิดีโอหรือคลิปนะครับ กดแชร์ ไม่ว่าจะเป็นแชร์ Facebook หรือแชร์ช่อง YouTube ของเราก็แล้วแต่นะครับในสไตล์ ของเราเองนะครับแบบนี้นะครับในสไตล์ของเราเองจาก PowerPoint นะครับแชร์แบบนี้นะครับ ก็คือมีเป็นวิดีโอขึ้นมาแล้วก็มีมือกดแชร์นะครับแบบนี้นะครับ สไตล์ของเราเองแบบของเราเองที่เราออกแบบเองนะครับไม่ได้ไปคัดลอกใครมานะครับมีวิธีและขั้นตอนในการทำง่ายแสนง่ายนะครับเป็นแบบไหนนะครับมี ขั้นตอนการทำยังไงมาดูกันครับ ก่อนอื่นก็ขอรบกวนนะครับให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แล้วก็ กดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้รับชมคลิปดีๆจากทางช่องอย่างทันท่วงทีนะครับ ขั้นตอนนะครับขั้นตอนผมก็จะ เขียนสร้างเอาไว้ให้แบบนี้นะครับแล้วก็พวก ขั้นตอนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น template ของ PowerPoint ไม่ว่าจะเป็นซาวในการคลิกนะครับรูปมือไปดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็รูปการแชร์เนี่ยผมจะมีให้ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับท่านสามารถดาวน์โหลดไปปรับปรุงใช้ให้เป็นแบบฉบับของท่านเองได้เลยนะครับ อันดับแรกก็เปิดนะครับ PowerPoint ขึ้นมาผมจะทำให้เป็นแบบนี้เลยนะครับทำให้เป็นแบบนี้เลยดูอีกครั้งหนึ่งนะครับกดแชร์ปุ๊บแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับผมจะทำ ตรงคลิปที่2นะครับไม่ใช่ตรงคลิปนะครับตรงสไลด์ที่2นี่ให้ดูเลยนะครับในการทำยังไงนะครับอันดับแรกก็ไปแทรกมานะครับแทรก ไปนี่ก็ได้นะครับผมเปิดไว้แล้วเมื่อกี้นะครับนี่ผมไป แทรกรูปมือมานะครับดึงรูปมือมาคลิกค้างเอาไว้นะครับมาวางไว้ตรงนี้นะครับย่อนะครับย่อให้ได้สัดส่วนก็กดชิปค้างเอาไว้นะครับย่อลงมา อันนี้นะครับมือประมาณนี้ นะครับแล้วผมก็เอาไว้ตรงนี้นะครับ อีกสักหน่อยนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วผมจะคัดลอกนะครับคัดลอกมือนี้มาอีกอันหนึ่งมือนี้ผมไปดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับดาวน์โหลดมาจาก Google นะครับ search หาจาก Google ว่า finger นะครับหรือมือนะครับแล้วก็กดนะครับผมจะคัดลอกนะครับโดยการตึงแนวด้วยก็คือกด Ctrl แล้วก็กด Shift ค้างเอาไว้นะครับแล้วก็คลิกค้างเอาไว้นะครับลากมาเห็นไหมครับมันก็จะมี คัดลอกมาให้แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ย่อนะครับ ผมกดเข้าไปย่อให้มันเล็กลงนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ว่าเวลากดเข้าไปเนี่ยตอนแรกมือมันอยู่ใกล้ตาใช่ไหมครับพอก้มกดเข้าไปเนี่ยเอื้อมกดเข้าไปมือก็จะเล็กลงนะครับ ประมาณนี้เสร็จแล้วผมจะคัดลอกมือมาอีกรูปนึงนะครับ กด Ctrl กับ Shift ค้างไว้ลากมานะครับ แล้วผมจะตัดนะครับ อันนี้ผมจะตัดนิ้วตรงนี้ออก แล้วผมจะเอานิ้วตรงนี้มา ใส่เป็นรูปกดตรงนี้ครับ ตัดต่อใน PowerPoint นี่แหละครับ ทำยังไงนะครับ มาดูกันมาที่ แทรกครับ แล้วมาที่รูปร่างนะครับ ให้ท่านเลือกที่ตรงนี้ครับ รูปแบบอิสระครับ รูปแบบอิสระรูปร่างนะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วมาคลิกนะครับ คลิก คลิกแล้วก็ คลิกให้มันตรงข้อนะครับ ตรงข้อมือพอดีตรงนี้นะครับ คลิกให้ตรงข้อมือพอดีนะครับ แล้วก็ลากมาให้มันจรดกันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะขอไม่เติมนะครับ ไปที่เติมสีรูปร่าง คลิกไม่เติมนะครับ เติมสีรูปร่าง คลิกไม่เติมนะครับ เส้น จะให้มันเห็นเด่นชัดก็คือ ไปที่ สีขาว ลืมบอกไปนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าอ้าวเปิดมาแล้วทำไมมันไม่เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ พื้นหลังนะครับ พื้นหลังสไลด์ให้เราเปลี่ยนนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คลิกขวา นะครับ คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็มา จัดรูปแบบพื้นหลังนะครับมันจะเกิดรูปแบบพื้นหลังขึ้นมาตรงนี้นะครับ เติมแบบทึบนะครับ หรือเติมแบบ แล้วแต่นะครับ ท่านอาจจะเติมเป็นรูปร่างก็ได้นะครับเนี่ยถ้าท่านไม่เอาไปทำเป็น overlay ท่านอาจจะ เติมรูปภาพให้มันสวยงามก็ได้นะครับ แต่อันนี้เผื่อนำวิดีโอนี้ไปใช้เป็น overlay นะครับ ใช้เป็น overlay ก็คือเอาพื้นหลัง green screen นี้ออกนะครับ แล้วท่านก็มาเลือกตรงนี้ครับนี่ สีเขียวนี่นะครับ ปกติท่านจะเป็นสีขาวอยู่แบบนี้นะครับ ท่านก็คลิกไปตรงนี้แล้วก็เลือกสีเขียวไม่มีทำไงครับ สีเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาเลือกสีเขียวนะครับเห็นไหมครับ สีเพิ่มเติมแล้วก็สีเขียวแล้วกดโอเคเห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ มันเขียวอ่อนกว่ากันก็ได้นะครับ เขียวอ่อนเขียวแก่ก็ได้นี่นะครับแล้วแต่ก็คือ green screen เหมือนกันนะครับ อันนี้จะสว่างกว่า ทีนี้ได้แล้วครับ ผมลบไปนะครับ ผมจะตัดตรงนี้นะครับ ออกแล้วผมจะเอามาตัดตรงนี้ด้วยแล้วเอานิ้วตรงนี้มาสวมนะครับ ผมจะคัดลอกตรงนี้ไปก่อนนะครับ กด Ctrl นะครับ แล้วก็กด Shift แล้วผมคัดลอกเอาตัวนี้มานะครับ มันไม่เท่ากันนะครับ ดูนะครับ ซูมเข้ามา มันไม่อยู่ตรงข้อเหมือนกันนะครับ ใช้ลูกศรเลื่อนมาให้อยู่ตรงข้อเหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ตรงข้อแล้วนะครับ ทีนี้มาดูอีกนะครับ ต่อมา ผมจะตัดตรงนี้ใช่ไหมครับผมก็คลิกไปที่รูปมือก่อนนะครับแล้วก็กดชิปค้างเอาไว้ กดที่รูปร่างที่เราวาดขึ้นมามาที่รูปแบบ ผสานรูปร่างนะครับแล้วก็ลบส่วนนะครับเห็นไหมครับลบส่วนมันก็จะหายไปแล้วนิ้วกุดเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับผมจะเอาเฉพาะนิ้วมือจะไม่เอาผมก็กดไปที่รูปมือนะครับดูนะครับกดไปที่รูปมือกดชิปค้างเอาไว้กดไปที่รูปร่างที่เราวาดขึ้นมาไปที่รูปแบบเหมือนเดิมครับแล้วมาที่ผสานรูปร่างนะครับคลิกที่ผสานรูปร่างถ้าเราลบส่วนมันก็จะเหมือนกันนะครับให้เราเลื่อนขึ้นมาข้างบนครับตัดจุดร่วมนะครับตัดจุดร่วมเห็นไหมครับก็จะเหลือแต่มือ นิ้วนะครับมือหายไปเสร็จแล้วเราก็ลากนะครับคลิกลากเข้ามา มาสวมกันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วสวมกันก็เหมือนกันใช่ไหมครับทีนี้เราก็จะใช้การ หมุนนะครับหมุนรูปนี้ให้มันเหมือนกับมัน งุ้มลงมานิดนึงแบบนี้นะครับงุ้ม แบบนี้นะครับแล้วก็ เลื่อนลงมานะครับผมขยายนะครับกด Ctrl แล้วก็ เลื่อนสกอร์เมาส์เข้าไปนะครับแล้วผมก็ เลื่อนลงมานะครับให้มัน ชิดกันแบบนี้นะครับเห็นไหมครับก็กลายเป็นมือกดแล้วครับแล้วก็รวมตรงนิ้วกับมือนี่ร่วมกันนะครับก็กดแล้วก็กดชิปค้างไว้กดตรงมือแล้วก็คลิกขวา จัด กลุ่มนะครับคลิกจัดกลุ่มก็จะกลายเป็นมือเดียวกันได้เห็นไหมครับต่อมาผมจะทำปุ่มนะครับปุ่มแบบนี้นะครับท่านอาจจะเอาเป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูปร่างแบบไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับอันนี้ผมจะแนะนำผมจะสาธิตให้ดูเป็น แทรกนะครับ มาที่รูปร่างผมจะเอาเป็น มุมมนนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะวาดขึ้นมานะครับ วาดขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับแล้วก็คลิกไปตรงปุ่มเหลืองๆนี่ลากเข้าไปข้างในให้มันกลมนะครับ แล้วผมจะเอาสีอื่นก็ได้ครับผมจะเติมสี ผมจะเติมเป็นสีส้มก็ได้ครับสีส้ม เส้นกรอบผมจะเอาสีขาวนะครับคลิกเส้นกรอบอีกครั้งหนึ่งมาเพิ่มความหนาของเส้นกรอบนะครับเอาประมาณ4 เศษ1ส่วน2ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เพิ่มวงกลมเข้ามานะครับไปตรงนี้คลิกวงกลมแล้วก็กดชิปค้างเอาไว้ครับเวลาวาดวงกลมเนี่ยให้กดชิปค้างเอาไว้นะครับท่านจะเอาเท่ากันหรือใหญ่กว่าก็แล้วแต่นะครับเอา ให้มันเท่ากันประมาณนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้ววงกลมเนี้ยนะครับท่านอาจจะใส่รูปโปรไฟล์ YouTube รูปโปรไฟล์ Facebook อะไรของท่านก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมจะใส่เป็น กด share ใช่ไหมครับก็เป็นรูป share ก็คือลูกศรขึ้นแบบนี้นะครับ ก็มาที่ผมจะไปที่เติมสีรูปร่างแล้วก็มาที่รูปภาพนะครับแล้วก็จากไฟล์ นะครับแล้วก็คลิกไปที่ อยู่ในโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์ที่ผมเตรียมไปให้นี่แหละครับรูป share นะครับกดแทรกเข้ามาก็จะกลายเป็นแบบนี้แหละครับ share นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราจะใส่ข้อความนะครับ ผมจะใส่ข้อความก็คลิกไปที่รูปร่างตรง สี่เหลี่ยมมุมมนนะครับ คลิกขวา แก้ไขข้อความนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า กดแชร์นะครับ กดแชร์ วงเล็บหน่อยนึงว่าแชร์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ SHARE share นะครับ เสร็จแล้วผมจะเปลี่ยนข้อความนะครับ ไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบตัวหนังสือเป็นสีนครินทร์นะครับ SRI ศรีนครินทร์วิโรจน์นะครับแบบนี้นะครับศรีนครินทร์วิโรจน์นะครับ ท่านใดไม่มีท่านอยากมีท่านก็ไปดูในคลิปที่ผมสอนการนะครับ เพิ่มรูปแบบตัวอักษรเพิ่มฟอนต์เข้าไปก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็เพิ่มขนาดมาให้ได้พอดีครับ ใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด นะครับ กด เคอร์เซอร์ข้างหน้าแล้วก็เคาะมันออกมานะครับ ให้มันพ้นจากวงกลมตรงนี้ ก็ได้แล้วประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เรายังแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตรงนี้เราจะเอาตัวหนังสือสีอะไรก็ได้นะครับ อย่างตรงนี้ผมจะเอาเป็นตัวสี ตัวหนังสือตรงนี้นะครับ เอาสีอะไรดี เอาสี ฟ้านะครับ เอาสีฟ้า แล้วก็มีนะครับคลิกไปที่รูปแบบนะครับ สีฟ้าแล้วก็มี เส้นขอบนะครับ เส้นขอบข้อความเนี่ยเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ เป็นสีขาว เพิ่มคลิกที่เส้นขอบข้อความแล้วก็เพิ่มขนาดอีกนะครับให้มันขนาด ใหญ่กว่านี้ขึ้นมาหน่อยนึงประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ให้ข้อความนะครับ เพิ่มเงานะครับเงาตกลงมาข้างล่าง หรืออาจจะเพิ่มเอฟเฟกต์อีกนะครับ เพิ่มการสะท้อนนะครับ ให้เหมือนกับ กระจกสะท้อนแบบนี้นะครับเมื่อได้แล้วนะครับ ผมก็จะสร้าง เมื่อมีการกดนะครับ เมื่อมีการกดเข้าไปเนี่ย ก็จะทำให้เป็นเหมือน รังสีกระเพื่อมนะครับ ก็คือ ให้รู้ว่าเรากดนะครับ ก็ไปสร้างโดยมาที่ แทรกนะครับ มาที่รูปร่างวงกลมนะครับผมจะคลิก ชิปค้างเอาไว้นะครับ มันจะได้กลมนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ พอกดมือกดเข้าไปแล้วเนี่ย ให้เป็นสีออกไปทาง สีขาวแล้วกันครับ สีขาวแล้วกันนะครับ เป็นสีขาวแล้วก็เป็นวงขาวออกไปนะครับ กด Ctrl ค้างเอาไว้คัดลอกมานะครับ แล้วก็กดชิปค้างเอาไว้ ดึงให้มันขยายขึ้นมาให้มันใหญ่กว่าของอันเดิมนะครับ แล้วก็ไปเติมนะครับ คลิกที่เติมไม่เติมนะครับ อันที่2นี่ไม่เติม แต่จะใส่เส้นสีขาวเฉยๆแทนนะครับ แล้วก็ เพิ่มความหนา นะครับ ให้มา4ประมาณนี้นะครับ ให้มา ตัว6 pt นี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็จัดเอาไว้นะครับดูนะครับเวลาเราลากมามันกึ่งกลางแล้วเนี่ยมันจะมีเส้นประนะครับแนวตั้งแนวนอนนะครับแล้วเราก็กด Ctrl เพิ่มมาอีกอันนึงนะครับ กด Ctrl แล้วก็คลิกลากมานะครับแล้วก็กดชิปค้างเอาไว้แล้วก็ลากมานะครับ แล้วก็ลากเข้าไปให้มันได้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้แล้วก็ใช้ลูกศรเลื่อนเอาก็ได้ครับหรือ นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ จะรวมนะครับ3อันนี้เข้าด้วยกันก็ คลิกข้างนอกแบบนี้นะครับคลิกค้างเอาไว้แล้วก็ลากเข้าไปให้มันครอบคลุมทั้ง3รูปนี้แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ไปที่จัดกลุ่มนะครับมันก็จะกลายเป็นรูปร่างเดียวกันแล้วนะครับผมจะมาไว้ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็มือตรงนี้จะคลิกนะครับมือตรงนี้ กด 2อันนะครับเนี่ย กด ตรงนี้นะครับกดมือกด Ctrl X Ctrl V มาก่อนแล้วก็กดไปตรงนี้นะครับมือตรงนี้จะอยู่บนนะครับกดคลิกรูปมือนะครับกด Ctrl X Ctrl V นะครับมือนี้จะลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็กดก้มกดลงไปประมาณนี้ ไม่อยู่ที่เดียวกันนะครับ เมื่อเราได้รูปร่างแบบนี้แล้วเราก็จะมาใส่เอฟเฟกต์นะครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเอฟเฟกต์ให้มันเป็นแบบนี้ ขึ้นมาโผล่ขึ้นมากดแชร์แบบนี้ นะครับมาเริ่มใส่กันเลยครับผมเตรียมไว้ให้แล้วครับว่า ขั้นตอนในการใส่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเผื่อท่านดูไม่ทันนะครับบางท่านเนี่ยไม่ค่อยคล่องนะครับท่านไหนที่คล่องแล้วก็ท่านก็ไปปรับปรุงประยุกต์ใช้ให้มันเร็วหรือช้า ในแบบฉบับของท่านเองได้อันดับแรกนะครับจะต้องให้เป็นรูปร่างพื้นหลังตัวนี้ลอยขึ้นมา ตรงนี้ยังไม่ได้รวมกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรวมก่อนนะครับกดตรงนี้นะครับแล้วก็กดรูปร่าง ตัวนี้นะครับตัวสี่เหลี่ยมมุมมนแล้วก็กดชิปค้างเอาไว้กดตรงนี้แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ไปที่จัดกลุ่มนะครับมันจะได้เป็นรูปเดียวกันนะครับให้มันลอยขึ้นมานะครับแต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปทำการเปลี่ยนก่อนครับเปลี่ยนสไลด์ก่อนไปที่การเปลี่ยนนะครับการเปลี่ยนสไลด์ผมเอาแบบไม่มีนะครับเปลี่ยนสไลด์แบบไม่มีแล้วก็ใช้การเปลี่ยนประมาณ 0.25 ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เป็นหลัง 0.01 นะครับแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาใส่เอฟเฟกต์ให้กับ พื้นหลังข้อความตรงนี้นะครับกล่องข้อความตรงนี้ ก็ไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับมาแถบต่อมาแล้วก็เปิด บานหน้าต่างขึ้นมาข้างๆกันนี้นะครับเปิดบานหน้าต่างขึ้นมาให้เราจะได้รู้ว่า อันไหนขึ้นก่อนอันไหนเอฟเฟกต์ไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับเสร็จแล้วนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ที่ข้อ6นะครับอยู่ที่ลำดับที่6พื้นหลังข้อความแล้วก็คลิกไปเลือก นะครับเลือกเลื่อนเข้านะครับเลื่อนเข้าดูนะครับกดเข้าไปตรงนี้ครับเพิ่มเติมนี่มันมีรอยเข้านะครับกับเลื่อนเข้ารอยเข้าก็คือไม่จางเลยนะครับแต่เลื่อนเข้าเนี่ยเริ่มจากจางแล้วก็ขึ้นมาชัดนะครับเอาเลื่อนเข้าผมเอาเลื่อนเข้าแบบนี้นะครับอันนี้มันช้าไปหน่อยนึงนะครับ ผมก็ มาเลือกแบบพร้อมก่อนหน้านะครับ ให้มันเกิดขึ้นมาเลยนะครับ ให้มันเกิดขึ้นมาเลยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราเล่นนะครับ แล้วก็1เนี่ยนะครับเนี่ย1วินาทีเนี่ยมันเร็วไปมันช้าไปนะครับ ผมจะลดลงมาเหลือ 0.25 วินาทีนะครับ มันก็จะเร็วขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ตรงหน่วงเวลาไม่ต้องหน่วงนะครับ ให้มันขึ้นมาตามนี้ เมื่อตัวนี้โผล่ขึ้นมาแล้วก็ให้มันรออยู่อย่างนี้ครับ แล้วก็ให้มือใหญ่ขึ้นมาก่อนลอยขึ้นมานะครับ ข้อ 7 นะครับ อันนี้ผมเรียกมือใหญ่นี่ผมเรียกมือเล็กนะครับมือใหญ่นะครับ คลิกที่มือใหญ่นะครับ มือใหญ่ให้มันขึ้นมาแบบไหนครับ เราก็ไปเลือกเอฟเฟกต์นะครับ เพิ่มเติมแบบลอยเข้าครับ มันลอยขึ้นมาแบบนี้ นะครับลอยเข้าขึ้นมา อันนี้มันเร็วไปหน่อยนึงเมื่อกี้เนี่ย ให้มันขึ้นมาตอนไหน ให้มันขึ้นมาหลังจากที่พื้นหลังตัวนี้เล่นขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น หลังก่อนหน้านี้ก็คือหลังจากตัวนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้เร็วไปหน่อยนึงแล้วก็เพิ่มไปเป็น 0.75 ก็ได้นะครับเพิ่มเป็น 0.75 ไม่มีการหน่วงนะครับ ต่อมาเมื่อลอยขึ้นมาแล้วให้มันหายไปครับ ผมจะให้มือใหญ่ตรงนี้หายไปเพื่อที่จะให้แสดงเป็นมือเล็กแทน มันก็จะเหมือนกับกดลงไปนะครับผมก็คลิกที่มือใหญ่ตรงนี้ แล้วผมมาเพิ่มภาพเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกแบบหายไปนะครับ เลือกเป็นหายไปเพิ่มตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้หายไป ให้หายไปตอนไหนหลังจากที่มันแสดงขึ้นมาแล้วก็คือ หลังก่อนหน้านี้พอขึ้นมาแล้วก็ให้หายไป ให้หายไปภายในอะไรภายใน 0.25 วินะครับ ก็คือกดเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาได้ให้เป็น 0.25 นะครับ ก็หายไปพอหายไปแล้วปุ๊บเราก็จะให้มือตรงนี้นะครับรูปมือเล็กเนี่ยรูปมือ2หรือรูปมือเล็กเนี่ยเกิดขึ้นมาทันทีเลย เมื่อการเกิดขึ้นมาทันทีเราก็ต้องเลือก เอฟเฟกต์เป็นปรากฏนะครับ มันก็จะปรากฏขึ้นมาแทนนะครับ มันชั่วแวบเดียวนะครับ ดูไม่ทันนะครับ ปรากฏขึ้นมาแทน ปรากฏตอนไหน ปรากฏการเริ่มก็คือหลังจากที่ว่ามือใหญ่หายไปครับ หลังก่อนหน้านี้นะครับ หลังก่อนหน้านี้ให้มันเล่นแบบอัตโนมัตินี่แหละครับ ไม่ต้องหน่วงนะครับ พอกดไปปุ๊บ แล้วก็จะให้วงสะเทือนนะครับถึงลำดับที่ 9 นะครับ ข้อ 9 วงสะเทือนตรงนี้เกิดเอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์แบบไหนครับ วงสะเทือนนะครับ เกิดเอฟเฟกต์แบบย่อขยายก็คือแวบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ย่อขยาย ให้มันเล่นตอนไหนครับ หลังจากที่มือกดนะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ หลังก่อนหน้านี้นะครับ หลังก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ หลังก่อนหน้านี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ 0.25 ใช่ไหมครับ ให้มันไวๆครับ แวบเดียวนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ทีนี้ในขณะที่ตัวนี้เกิดการกดตัวนี้เกิด รังสีสะท้อนการกด ตัวนี้จะอยู่เฉยๆมันก็ไม่สมจริงสมจังเราจะให้ตัวนี้กระเพื่อมด้วยเวลามีถูกกดนะครับถูกมือกด เราก็จะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มนะครับก็คลิกไปที่พื้นหลังรูปภาพตรงนี้นะครับแล้วไปเพิ่มภาพเคลื่อนไหวแล้วผมจะให้มันเป็นแบบชีพจรครับคือเต้นหนึ่งทีตุ๊บแบบนี้นะครับเต้นหนึ่งที ชีพจรก็คือให้มันเกิดขึ้นตอนไหนให้มันเกิดขึ้นพร้อมกับวงสะเทือนเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลือกการเริ่มเป็นพร้อมก่อนหน้านะครับเป็นพร้อมก่อนหน้า พอหลังจากตัวนี้กระเพื่อมตัวนี้เกิดขึ้น นะครับแล้วก็สะท้อน แล้วให้เกิดอะไรขึ้นก็มีเสียงครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปคลิกนะครับเสียงคลิกนะครับดังคลิกนะครับก็ไปที่แทรกครับ ไปที่แทรก แล้วก็มาที่มีเดียดูนะครับดูใหม่นะครับมาที่แทรกนะครับแล้วก็มาที่ มีเดียแล้วก็มาที่แทรกเสียงครับแล้วก็เลือกเสียงจาก PC ของฉันนะครับ เสร็จแล้วซาวตัวนี้ผมจะอยู่ในโฟลเดอร์แล้วนะครับท่านก็คลิกไปที่ซาวแล้วก็กดแทรกครับ พอกดแทรกแล้วมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับมันจะมีรูป ลำโพงขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ยมีรูปลำโพงขึ้นมาตรงนี้ นะครับเวลาเราทำเป็นวิดีโอนะครับมันก็จะมีรูปลำโพงตรงนี้ขึ้นมานะครับผมจะพาทำว่าทำยังไงให้มันหายไปเราลบไม่ได้ครับถ้าเราลบก็ เสียงก็จะหายไปด้วยนะครับทีนี้พอมีเสียงแล้วเสียงขึ้นมาตอนไหนครับเสียงก็จะขึ้นมาพร้อมกับการคลิกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็กลับมาที่ภาพเคลื่อนไหวแล้วไปกำหนด การเล่นของเสียงก็คือพร้อมก่อนหน้านี้ก็คือตรงนี้กระเพื่อม นะครับก็ให้พร้อมก่อนหน้านี้ก็ให้เสียงเกิดขึ้นเลยนะครับให้เป็นแบบอัตโนมัติตามนี้แหละครับไม่ต้องแก้ไขนะครับ ตรงนี้พอหลังจากเล่นแล้ว รูปภาพพวกนี้จะต้องหายไปมือกับการคลิกต้องหายไปเพราะฉะนั้นมือเล็กต้องหายไปนะครับการหายไปก็คือเราก็คลิกที่รูปมือเล็กแล้วเราก็มาเพิ่มครับ มาเพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับมาเพิ่มภาพเคลื่อนไหวแล้วให้เลือกเป็นแบบหายไปหายไปตอนไหนครับให้หายไปหลังจากที่ เนี่ยครับหลังก่อนหน้านี้ก็คือหลังจากที่ว่าเสียงเกิดขึ้นนะครับก็ไปที่หลังก่อนหน้านี้ นะครับอันนี้ก็อัตโนมัตินะครับอันนี้ก็ต้องหายไปด้วยครับ รังสีตรงนี้ก็ต้องหายไปพร้อมกันด้วยก็เลือกไปที่ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวไปหายไปแล้วก็เลือกคลิกที่ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าหลังนะครับต้องพร้อมกันกับมือหายไปนะครับพอมือเลือกคลิกภาพตัวนี้ก็ต้องหายไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกพร้อมก่อนหน้านี้นะครับพร้อมก่อนหน้านี้ เสร็จเรียบร้อยครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับดูก่อนนะครับขึ้นมากดแชร์กดปั๊บ อันนี้ก็คือมันเปลี่ยนสไลด์ครับเราก็เลยไม่เห็นนะครับว่าอันนี้ค้างอยู่ถ้าเราอยากจะให้อันนี้ค้างอยู่นะครับหายไปแต่ว่าค้างอยู่แล้วก็หายไปแล้วก็ไปเพิ่มนะครับ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวแล้วก็กดหายไปนะครับ แล้วก็มาหลัง ให้มันหายไปหลังจากที่ว่ามือกับตัว รังสีตรงนี้หายไปก่อนนะครับเราก็เลือกเป็นหลังก่อนหน้านี้นะครับแล้วหลังเท่าไหร่ล่ะครับเราก็มาเลือกเอานะครับผมจะให้หลังไปประมาณ 1.75 นะครับก็คือค้างไว้สักหน่อยนึงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับดูแบบเต็มจอนะครับ กดขึ้นมาปุ๊บกดแชร์ปั๊บ รอประมาณ 1.75 วิแล้วค่อยหายไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ เมื่อกี้ผมบอกว่าตรงนี้มันจะโชว์มาด้วยใช่ไหมครับเวลาเล่นเห็นไหมครับก็จะโชว์ เราจะลบไปนะครับก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะปิดเอาไว้นะครับโดยการไปที่แทรกครับแล้วก็มาที่รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับวาดรูปสี่เหลี่ยมครอบขึ้นมาเลยนะครับเสร็จแล้วก็มาที่เติมนะครับเติมอะไรครับเติมสีเขียว เส้นไม่มีเส้นกรอบเห็นไหมครับก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ ส่วนอันแรกนี้ผมจะลบออกนะครับ ผมลบแต่รูปร่างออกนะครับ ลบออกเพราะว่าผมจะเอาพื้นไว้ก็คือเมื่อกี้มันเล่นเร็วไปหน่อยนึงใช่ไหมครับขึ้นมาปุ๊บเล่นปุ๊บเลยผมจะให้พื้นหลังเขียวก่อนนะครับ เขียวแช่ไว้แป๊บนึงแล้วค่อยขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามันเร็วไปนะครับเราอาจจะไปเพิ่มตรง การเปลี่ยนเนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่ 0.25 อาจจะเป็น 0.50 ก็ได้นะครับแล้วก็ดูนะครับ ก็จะรอนานหน่อยนึงนะครับก็พอดีนะครับก็พอดีนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ทำการบันทึกเอาไว้นะครับแล้วไปที่ผมจะส่งออกเป็นวิดีโอแล้วนะครับมาที่ไฟล์ แล้วเลื่อนลงมาที่คำว่าส่งออกครับแล้วมาที่คำว่า สร้างวิดีโอนะครับสร้างวิดีโอแล้วก็คลิกไปที่ คุณภาพของวิดีโอนี่นะครับมันจะมีตั้งแต่ 4K ขนาดใหญ่มากนะครับคุณภาพสูงมากแล้วก็ Full HD นะครับ คือ 1080 แล้วก็ HD ก็คือคุณภาพ 720p แล้วก็ขนาดมาตรฐาน 480p นะครับผมแนะนำให้เป็น Full HD นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็เลือกไปที่สร้างวิดีโอ แล้วมันก็จะ สร้างชื่อวิดีโอตามที่เราได้ ตั้งชื่อของ PowerPoint นี่แหละครับแต่ไฟล์เป็น MP4 นะครับแล้วเราก็กดบันทึกครับ เมื่อกดบันทึกแล้วเราสังเกตด้านล่างตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้มันจะมีแถบนะครับพอแถบหายไปแล้วก็แสดงว่าวิดีโอของเราเสร็จสิ้นผมจะปิดไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วผมก็จะ มาดูตรงนี้ครับนี่มันก็จะเกิดเป็นวิดีโอขึ้นมาตรงนี้นะครับเราลองเล่นวิดีโอขึ้นมานะครับกดขึ้นมาเห็นไหมครับวิดีโอก็จะขึ้นมากดแชร์ปุ๊บแล้วก็ หายไปนะครับ มันสามารถที่จะนะครับดูนะครับเราสามารถที่จะเอาไปทำเป็น Overlay ได้นะครับ ก็คือพื้นหลังเราใส่สีเขียวไปเราไปเอาพื้นหลัง green screen ออกนะครับ ก็หวังว่าคลิปการสร้างกดแชร์ในรูปแบบของเราเองจาก PowerPoint เนี่ยคงจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาชมบ้างนะครับยังไงก็รบกวนนะครับ ฝากติดตามกดติดตามทางช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอรบกวนนะครับให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แล้วก็ กดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้รับชมคลิปดีๆ จากทางช่องอย่างทันท่วงทีนะครับ